คุณ คุณสร้าง เพจมาสร้าง Facebook เนี่ย เพื่อที่จะเดินทางใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุณทำไมคุณถึงมาจับงานวินเทจนะคะ
เอ่อเพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของแนวการแต่งตัวของผมที่ผมชอบนะครับ และสไตล์การแต่งตัวเห็นไหมครับว่า โซ่เซอร์สร้อยแหวนนาฬิกาทุกอย่างเนี่ยเป็น แนววินเทจทั้งหมดนะครับ แล้วก็ผมเป็นคนผู้ชายลุคเซอร์เซอร์เห็นไหมครับว่าแค่ลุคทรงผมเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนี่ขนาดการแต่งตัวชุด ชาวบ้านชาวบ้านชุดฟรีแลนซ์อ่าซอเพราะว่าผมจบนอกโอ้ตายหำบอก <laughs> ประทานโทษนะครับหำไม่มีมารยาทเลยหำ <laughs> ขออนุญาตลบคลิปนะครับหำใหญ่มาก
คุณแล้วอะไรคือต้นแบบของคุณในการที่คุณรู้สึกว่าที่มันเป็นแนวทางของคุณ คือก่อนที่คุณจะมารู้สึกว่าคุณชอบแนวเนี้ย คุณไปเจอคุณไปพบไปเห็นอะไรมา คุณคิดว่าเฮ้ยเนี่ยแหละคือคุณอะ
อ่า โซ่ ติงอ่าโซ่มึนจนงง อันนี้ ส่วนหนึ่งมันคือ แนวความฝันครับ เพราะว่าผมมีฝันอันยิ่งใหญ่ เหมือนใครหลายๆคนที่ตั้งเป้าหมายชีวิตไว้ว่าเราจะมีหน้าที่การงานแบบนั้นแบบนี้ ผมก็เช่นเดียวกันครับ ความฝันของผมมันไม่ใช่งานราชงานหลวง แต่มันคือ งานที่ บ่งบอกถึงแนวการใช้ชีวิตอย่างเด่นชัดที่มันเป็นอิสระนะครับ เป็นการใช้ชีวิตแบบ Freedom Life and Freedom Malls and Bus and เอ เอส วันคออันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ
<laughs> ไปด้วยค่ะ ไปด้วย
อ่าก็คือใช้ชีวิตโดยอิสระไร้ขีดจำกัดนะครับ ไม่มี เส้นขวางกั้นในชีวิตนะครับ มันก็เลยทำให้ผมหันมาสนใจว่าเราจะทำ แบบไหนที่เป็นสไตล์เรา ก็เลยเล็งเห็นว่าเสื้อผ้าวินเทจของเก่าของสะสม รถเดินทางสินค้าถ้วยโถโอชามแบบเก่าๆและคลังสะสม ทุกอย่างผมมีหมดแล้วนะครับ และพร้อมที่จะ ออก <laughs> นำพาชีวิตตัวเองออกเผชิญโลกกว้างครับ เรียกได้ว่าปีกกล้าขาแข็งว่าตอนนี้เริ่ม ครบครบทุกส่วนเลยนะครับ อย่าถ่ายเล็บนะครับ ไม่ได้ตัด พระเจ้าถึงเล็บดำเนี่ย งานสะสมเหมือนกันหรือเปล่าขี้ไข่เนี่ย <laughs> ตั้งแต่เกิด
คุณ คุณเป็นเน็ตไอดอลเร็วๆนะ
ผมเป็นเน็ตไอดอลทุกวันนี้เน็ตไอดอล
นะ
เออได้สิครับได้สิเป็นเน็ตไอดอลเมื่อไหร่เอาไปเลย
เป็นเด็กอะไรนะ
ไอดอล
เด็กไอดอล อัมไอ <laughs> เด้าผู้เดียว
เจ้าผู้เดียว
อ๋อเจ้าผู้เดียว ไอไอน่าจะมีเพลงเป็นของตัวเองได้แล้วนะ
ใช่
เพราะว่าคนอื่นเขาเราใช้เพลงของคนอื่นเนี่ย เราจะถูกลิขสิทธิ์ตลอดเลยอะ ถ้าไอ้มีเพลงของตัวเองไอ้จะร้องเพลงอะเพลงแนวไหน
อยากแทงเมียว่ะอยากแทงเมียว่ะ อยู่ไม่สุขแล้วอยากแทงเมียว่ะ เมียไปไหนเมียทำอะไร ชอบกวนมากมายโอ้ยอยาก